สิบห้า ProMax สิบหก Pro แล้วก็ iPhone สิบเจ็ด สามรุ่นนี้ถ้าให้เลือกจะเลือกอะไรกันอ่ะถามเจมส์ก่อนดีกว่าเลือกอะไร
ตัวอะไรดีวะ
เฮ้ย สิบห้า ProMax คุณไม่ลังเลหน่อยเหรอ
ไม่ไม่ไม่จุดด่างพร้อย iPhone iPhone สิบเจ็ดแล้วกันกล้องหน้ามันได้เซ็นเซอร์ใหม่
ทำไม ระหว่างพี่นนท์กับคนนั้นจะเลือกใครเอ๊ะเลือกพี่นนท์
เอาสิบเจ็ดแล้วกันครับ อย่างน้อยก็ iOS ยี่สิบหกก็ไม่กระตุกอ่ะ
พี่นัทครับพี่เลือกอะไรพี่
อ๋อ สิบเจ็ดได้
ไปสิบเจ็ดพี่
อีกสองอันมันเก่า
ชอบใหม่ใช่ไหมเหมือนเมียใช่ไหมพี่
ใช่ จริง
แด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 นัด
สิบเจ็ดครับ
เอ้ยทำไมทำไมเลือกสิบเจ็ด
ชอบความ ร้อยยี่สิบ แล้วก็จอเล็ก
อ๋อ
แล้วก็แบตอึดขึ้นกว่าเดิมด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับเลือกอะไรน้องชาย
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดทำไมวะ
จอร้อยยี่แล้วก็กล้องหน้าใหม่ด้วย
อ๋อสองอันนี้เลยซึ่งมึงใช้กล้องหน้าบ่อยมาก
ใช่ ไม่ค่อยครับ
มึงจะเลือกทำไมแล้ว
ก็มันใหม่แค่นั้นแหละพี่
อ๋อเหมือนคนใหม่เราก็ดีกว่าคนเก่าเสมอ
ใช่ใช่อันนี้จริง
นายกใหม่ก็ดีกว่าเสมอ
อันนี้ไม่ยุ่งพี่อันนี้ไม่ยุ่งอันนี้ไม่เกี่ยว
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะ
สวัสดีครับพี่เลือกอะไรครับพี่
สิบเจ็ดค่ะ
เลือกสิบเจ็ดอีกแล้วทำไมอะ
มันได้กล้องคู่
กล้องหน้าคู่
กล้องหน้ากล้องหลัง
อ๋อกล้องหน้ากล้องหลัง
ถ่ายพร้อมกันแล้วก็เซ็นเซอร์มันกว้างมันเซลฟี่แบบเห็นได้หมดเลย
เออว่ะเฮ้ยนี่มาแบบแนวแกรมว่ะพี่ทำไมสุดท้ายน้องติ๊กเฮ้ยสุดท้ายเหี้ยลืมตากล้องแล้วเนี่ย
อ่าเลือกสิบเจ็ดดีกว่าครับ
เลือกสิบเจ็ดดีกว่าเอ้ยทำไมวะ
คือ
เอาเลือกอยู่แล้วนี่หว่า
ใช่ใช่ไม่แต่แต่ถ้าให้เลือกผมจะลังเลระหว่าง สิบหก Pro กับ สิบเจ็ด ไง
เฮ้ยแล้ว สิบห้า ProMax พี่อ่ะ
อันนั้นตัดทิ้งไป
ตัดทิ้งไปเลยเหรอ
มีด้วยเหรอ สิบห้า ProMax
อ่ะถือถือให้พี่โดนหน่อยถือให้พี่โดนหน่อยถือให้พี่โดนหน่อยเออเลือกอะไร
iPhone สิบเจ็ด ครับ
เฮ้ยทำไมวะ
กล้องหลังกำลังพอใช้ กล้องหน้าดีได้จอร้อยยี่แล้ว
แล้วคุณผู้ชมล่ะครับสามตัวนี้เลือกอะไรคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ครับ